เออถ้าไป ก็ไหนก็น้ำกันข้ามไปหน่อย ครับสวัสดีครับ เรามาเริ่มกันที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ เดี๋ยวเราเช้านี้เราก็ มากันตั้งแต่เช้าเลยนะ ขับมาตั้งแต่ตีสี่กว่าๆนะเราขึ้นมาสันเขื่อนนะครับ ตัวนี้เนินซึมๆนะ เอาเอาดู หมดจริงว่ะ นี่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ขวา ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ เกาะลอยนะครับ ตอนนี้เข้าเลี้ยวเข้ามาจากข้างเซ็นทรัลก็จะเป็นทางลงนะฮะ เพชรลอย ตอนนี้เรามาอยู่วงเวียนเกาะลอยแล้วนะครับ ต้องระวังรถหน่อยนะ นี่เข้าไปในเมืองศรีราชาครับ เห็นไหมมันมีทางใหม่ โอ้โห เราลงเฟซเราถึงบางแสนไม่ถึงศรีราชาแล้วนะครับ ตอนเนี้ย ทำไมเราเหนื่อยจังเลยอ่ะน้องแมว ฮะ โอ้โห ดูไหมดิ ร้อยกว่ายังบวกคราวที่แล้วอ่ะ ร้อยนะครับ วนวนซ้ายก็ได้วนขวาออกขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะแมว ก่อนเป็นบ่อเต่าเต่าตะหนูไง เต่าน้ำ ล้างแล้วไม่มีคนแล้ว นี่กำลังเข้าโรงเรียนอัสสัมศรีราชานะครับ พี่ครับ ขอขออนุญาตถามเข้าเข้าไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับผม
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
ผมเนี่ย โดนหลอกแล้ว เบอร์เดอร์ชิน เอมาโน ผมไม่ทันครับเบอร์เดอร์ เบอร์เดอร์อรุณ พระดอนอรุณ บราชาวเฮ้ยนี่คุ้นๆนะ เลอชัยอ๋อ เลโอนาร์ดนี่ผมคุ้นมากผมได้เรียนขนลุกเลย โอ้สตีเฟน สุรเดช พิชิต ดี เป็นเหล็ก บัญชานี่ นี่ผมเจอบาเดอร์แล้ว ได้มาสักที ผมเจอบาเดอร์แล้ว ไม่ได้มาตั้งนาน อืม บาเดอร์คนนี้ผมคุ้นนะเนี่ย อืมบัดเดอร์วิจารณ์ มาตินเดอตุงเบอร์ทัว แชมโปเมีย บอลในหนึ่งแปดสาม โอ้ผมขนลุกเลย หลุยโนบิลอน ท่านจะเป็นต่างชาติเป็นฝรั่งเศสมากกว่า ตอนนี้ผมมาอยู่ ที่สุสานคริสต์ของบาเดอร์ พาราดอนต่างๆในยุคแรกๆของอัสสัมนะครับ ก็ แวะมาก็มาเยี่ยมแวะเยี่ยม มากราบไหว้สักการะกันได้นะครับ หนึ่งในดวงใจของผมที่บาเดอร์ พาราดอนศักดานะครับ ทั้งตีทั้งดุมารยาทเข้ม ต้องท่านนี่แหละครับ เดี๋ยวผมพยายามเดินให้ครบดีกว่านะ จะครบอยู่แล้วอีกแถวเดียว อืม ครบแล้วนะ ขอบคุณครับ วันนี้มีนักเรียนด้วยนะครับ เอ้ยผมมาถึงแล้วเทลฟาน เทลฟาน เทลฟาน เอ้ย เทลฟาน คิดถึงยามอดีต มีสระว่ายน้ำผมเล่นโปโลที่เนี่ยนะแมว บ่อวิเชียรครับนี่ เป็นตึกอะไรเนี่ยโอ้แต่งใหม่หมด ต้นกระท้อนยังอยู่ไหมเนี่ยกระท้อนรื้อแล้วมั้ง สระว่ายน้ำ จำได้เปล่าสระว่ายน้ำ